ผูกกัน เป็นสีแดงเขียวหนึ่งเดียวไม่มีใคร
ผู้ตัดสินวานุวิทเริ่มเกม จังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เป็นฟรีคิกครับของแพร่ ลูคัสเดอร์แมนเปิดมาไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วเข้าทางเดวิสันเฟอร์นันเดสให้เข้าในมาไม่ล้ำโอ้โห ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปก่อนครับลูกนี้ครับ เกือบไปครับ ทุ่มมาโดนหัวทิ้งมาครับแอบบาส บอลหนุนกลับมาอีกทีหนึ่งแพทริกคุดมงเข้ามาเอ้า อับบาสมงคืนครับโอ้โห โชคดีที่ยังคว้าได้ครับธนชัยครับ วัดบุลเลอร์ครับ ให้ ลูคัสเดอร์แมนวางมาลูกนี้ไม่แม่นครับ แล้วจะโดนสวนลูคัสเคลียร์ไม่ขาดด้วยครับ เมลวิน เก็บได้แล้วเลี้ยงจี้สับหนึ่งที ยังไม่เปิดครับ ย้อนคืนกลับมาวีรวัฒน์ โดนบังอยู่2คนครับต้องย้อนกลับมาก่อน วราดอนเปิดเข้าในไปโดนสกัดไปได้แต่ต้องเคลียร์ให้ขาดครับเอเลียสพิงอยู่ แตะมาได้ครับ โอ้แกะมาได้สวยครับ กิติภาพครับวางทะแยงออกมาทางซ้ายโอ้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วเป็นพัติคูดครับถึงบอลก่อนเลียงจี้ดวลอยู่กับวรภาพมาหลุดไปได้จะคัดแบ็กไหมอู้ผู้สินให้เป็นจุดโทษเลยครับโอ้โห พัติคูดโดนทำฟาวล์แล้วเป็นอับบาสยัสเซน อับบาสยัสซินเลยครับโอ้ไปทำฟาวล์จังหวะนี้แล้วรับใบเหลืองไปด้วยครับ ดูครับดวลกับวรภพหลุดมาได้แล้วอับบาสโอ้โหเนี่ยจังหวะดึงหลอกไปแล้วเนี่ย โอ้ไปล็อก ข้อเท้าครับลูกนี้ครับเรียบร้อยครับเป็นจุดโทษครับ ยิงลูกนี้เข้าไปที่ซ้ายมือตัวเองครับพัติคุดครับยิงให้ทีมขึ้นนำ1-0ครับแพร่เต็ดครับขึ้นนำในนาทีที่21ครับ จากพัติครูดครับ ยิงไปที่ซ้ายมือตัวเองครับ เป็นประตูที่3ของเจ้าตัวครับพัติครูดครับ ถอนหายใจหนึ่งทีครับแล้วก็ ซัดด้วยขวาครับลูกนี้ครับเป็นประตูขึ้นนำให้แพร่ครับขึ้นนำไป1-0ครับ ณัฐวุฒิเปิดเข้ามาอู้ได้โถมตัวมามงโอ้โหแต่ไม่เข้ากรอบครับอับบาสครับ พยายามจะบอกผู้ตัดสินว่า ตัวเองโดนผลักครับ โอ้แต่ได้ลุ้นทีเดียวครับลูกนี้ของ นครราชสีมาครับยังอ่านไว้ได้ดีครับ แล้วพลวิทย์วรุษให้มาเศรษฐวุฒิครับออกมาทางขวาครับชัชนะ มีตัวในแล้วเปิดโอ้โหจะหลอกยิงที่เสาแรกครับชัชนะ ณัฐวุฒิเปิดมาเสาสอง บอลมันลอยโด่งออกไปหน่อยครับ ยังเก็บได้ ย้อนกลับมาครับ เกมของนครราชสีมาครับให้เมลวินเปิดเข้ามาเสาแรกโอ้โหเดวิดสันครับได้ tap in ลูกนี้แต่แบบ บอลมันไม่เข้ากรอบแล้วครับโอ้โหทวุฒิครับจะเปิดลูกนี้ เปิดโค้งๆเข้าไปชมพัฒน์ออกมาแล้วอุ้ยไม่เจอบอลได้มงทีนึง โอ้ยังเคลียร์ที่ออกมาได้ครับโอ้โห โอ้โหชมพัฒน์ออกมาไม่เจอบอลครับเกือบไปครับแพร่ ทุ่มเข้าในมา เมลวินครับ ยังเก็บได้ โอ้โดนจังหวะนี้นี่รังสิมันแย่งได้สวยครับ บอลยาวขึ้นมาครับแพทริกคูดถึงบอลก่อนครับแพทริกคูดกูข้างหน้าคนเดียวเลย จ่ายเข้ากลางมาเศรษฐวุฒิวงสายได้ยิงโอ้โหบอลไม่เข้ากรอบครับ วรภพให้มาเมลวินจับยาวหน่อยแต่ยังเกี่ยวได้แล้วเอเลียสครับมาแย่งได้ตรงนี้ครับเอเลียสเฟอร์นันเดสกระชากขึ้นมา โดนกับวรภพโอ้ดูครับแต่งวิ่งแข่งเลยแล้วแตะหลบมาได้โอ้โหยังติดปลายมือหนึ่งแล้วตวัดเข้ามาก็ยังติดอยู่ครับ โอ้โห ยังได้ครับเอเลียสเฟอร์นันเดส คืนกลับมา อภิสิทธิ์ เป็นแบ็คสายจำเป็นครับ แต่เจ้าตัวถนัดเท้าขวาอุจะลุยสองไม่ได้เอเลียสยังเก็บได้อยู่ โอ้ยกหลบมาสวยแล้วดูให้ต่อกันมาลูกนี้โอ้เอเลียสดึงเข้าในอีกทีนึง โอ้จังหวะนี้ ทำกันได้ดีแล้วเศรษฐวุฒิบังบอลเข้าทางกิติภาพยิงยังติดอยู่เกี่ยวมาอีกทีนึงเอเลียสยกอีกโอ้โหยังติดแล้วลูกนี้โอ้โห โอ้ สั้น โอ้มีเติมขึ้นมาแล้วครับณัฐวุฒิซัดด้วยขวาตรงนี้ก็ข้ามคานออกไปเยอะครับ เล่นกันมาสั้นๆแล้วครับ เปิดด้วยขวาเข้ามาได้มงลูกนี้โอ้โหบอลเฉียดเสาออกไปครับ ณัฐวุฒิ อีกคนหนึ่งนี่เป็น ณัฐวุฒิแหละครับเปิดมาเสาสองโอ้โห บอล ผ่านหน้าประตูไปครับชมพัฒน์นี่ ขึ้นไม่ถึงแล้วด้วยครับโอ้โหหวาดเสียวจริงๆครับ เรามีการบาดเจ็บด้วยครับชมพัฒน์บุญเลิศ ลูกเตะมุมครับวรุษบุญสุขครับจะเปิดลูกนี้ วรุษเปิดโค้งๆเข้ามา สกัดไม่ขาดเข้าทางอภิสิทธิ์ลองซัดด้วยขวาตรงนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับนะครับ เมลวินโอ้พลิกแล้ว ให้มาช่องนี้ยังไม่ผ่านครับ เอาแล้วยังแย่งได้ครับ เดวิสันยิงด้วยซ้ายเสียบเสาเข้าไปเลยครับโอ้โห ตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับโอ้ไปเสียประตู เสียบอลกันง่ายไปหน่อยครับโอ้ลูกนี้ครับ เดวิสันครับยิงให้ นครราชสีมามาได้ FC ตีเสมอไป1-1ครับ ไปดูจังหวะได้ประตูของนครราชสีมาครับเมลวินพลิกลูกนี้ให้มาเนี่ยแย่งได้แล้วครับ แล้วจังหวะของวรุษบุญสุขครับไปช้านิดนึงโดนจิ้มแล้วครับเนี่ยบอลมาเข้าทางเดวิสัน โอ้กระชากมาแล้วยิงด้วยซ้ายเนี่ยเสียบเสาสองเข้าไปเลยครับโอ้ยิงสวยงามมากๆครับ ผู้ตัดสินให้ลูกได้เปรียบครับ เอเลเฟอร์นันเดส เหลียงจี้เข้ามาครับขยับไปอยู่ทางขวาตอนนี้เปิดด้วยขวาเข้ามาโอ้ยโถมเอาเสาสองยังได้ โอ้โหโอวาดานได้ยิงด้วยขวาก็ยัง ติดเซฟอยู่ครับโอ้โหเอาจ่ายมาไม่ดีแล้วมาเข้าทางโอวาดานเลี้ยงลุยขึ้นมาครับให้ต่อมาที่แพทริกคุด มีพื้นที่ยิงด้วยซ้ายโอ้โหเฉียดเสาสองออกไปครับโอ้โห กลับมาที่ศิริวุฒิยกขึ้นมาเมลวินดีดมาแล้วปุยละวัฒน์ โอ้ยังมาได้ ปั๊มมันมาลูกนี้โอ้เรายังหลุดมาได้ครับศิริวัฒน์ โอ้โหจะหลอกยิงที่เสาแรกก็ยังติดอยู่ครับมีชมพัฒน์แล้วครับ ยังปิดอยู่ที่เสาแรกครับเกมของ นครราชสีมาครับเมลวิน พาออกมาแล้วจะให้เข้ากลางมาอู้ยังล็อกสมเกียรติยิงด้วยซ้ายยังติดอยู่แล้วได้ซ้ำไหม ยังมี เพื่อนของแพร่แล้วครับมาช่วยไว้ได้ครับ แล้วปล่อยออกเป็นบอลทุ่มครับทุ่มเร็วเข้าในมายังได้อยู่ครับเกมบุกของนครราชสีมาครับกลับมาตั้งที่วรภพหยอดเข้าไปเดวิสันพักอกคืนมาเข้าสายลองซัดจังหวะนี้ครับวีรวัฒน์แล้วยังมาเข้าทางของเมลวินครับสับหลอกอยู่จะพามาสุดเส้นแล้วเปิดหักเข้ามาได้สักโอ้ยิงลูกนี้โอ้โหสกัดเกือบจะไม่ดีครับ โอ้แล้วมีไปชนลูกนี้โอ้โหผู้ตัดสิน เป็นหมายเลข17แล้วครับวีรวัฒน์แล้วครับ ลูกเตะมุมของนครราชสีมามาได้ FC ครับเปิดมาเสาสองโอ้ได้ยิงด้วยขวาโอ้โหยังติดบล็อกอยู่ที่ลูคัสเดเบอร์เป็นพัติคูดครับ มาบล็อกไว้ได้ครับ ธนชัย เปิดบอลยาวขึ้นมาครับในช่วงท้ายของการทดเวลาครับโอ้ได้มงมาลูกนี้ เดวิสัน โดนลูคัสบังอยู่อ้าวแล้วเรียบร้อยเลยครับแบบนี้ โอ้รับไปเหลืองไปด้วยครับ เนี่ยดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะเมลวินพลิก จิ้มโอ้โห เหมือนจะไม่โดนบอลแล้วครับลูกนี้ครับ ก็ต้องยอมจริงครับว่า น่าจะเป็นจุดโทษแล้วครับแบบนี้ฮะเดวิสันชุดดวลกับชมพัฒน์บุญเลิศครับ ลูกจุดโทษครับ เดวิสันยิงลูกนี้โอ้โห คนละทางเลยครับ นครราชสีมามาด้า FC ขึ้นนำ2-1ครับ จากเดวิสันเฟอร์นันเดสครับ ติดกับชมพัฒน์บุญเลิศพักหนึ่งครับ การ ทดเวลาอีกพักหนึ่งครับมีจังหวะหยุดนานพอสมควรเอ้าแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ